สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ พามาดูบอนสีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ตามมาดูค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูบอนสีอะไรนะคะ ตามไปดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่เศรษฐีพันล้าน เนี่ยถึงเขาไม่ป้ายนะ แต่เวลาเขากัดสีมาก็สวยมากเหมือนกันนะคะ เศรษฐีพันล้าน ไม่อ่าถ้าคนชอบบอนสีนะคะ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องป้ายป้ายทุกต้นหรืออะไรเงี้ยมันอยู่ที่ใจเราชอบค่ะ เราเลี้ยงมาเวลาเห็นเขาเป็นแต้มเป็นเป็นสีแบบนี้มันมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ เนี่ยดูสิความสวยงามของเขาไม่จำเป็นต้องต้องป้ายทุกใบก็ได้หรือ เอาแค่นี้ก็ก็ก็สวยนะคะ อยู่อยู่อยู่ที่ใจคนชอบนะ แต่หนูเนี่ยตอนนั้นที่หนูซื้อมาเนี่ยคือลุ้นป้ายนะ บางอันก็ป้ายบางอันก็ไม่ป้ายเนี่ยกำลังแทงยอดออกมาเลย เนี่ย แต่พอถ้าเขาไม่ป้ายถ้าเราเลี้ยงถ้าเขาไม่ป้ายเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณผู้ชม นี่มันก็สวยเหมือนกันค่ะเนี่ยเห็นไหมใบของเขา นี่ดูดูก้านกระดูกของเขาจะสวยมากดูดิ นี่ความสวยงามของเขาก็จะมีมีประมาณนี้เลยค่ะเนี่ยดู อันนี้ฟอร์มใหญ่ค่ะสี่ห้าใบเลย นี่สวยเลย นี่ อันนี้เศรษฐีพันล้านนะคะ คุณผู้ชม สวยงาม นี่ แล้วมาดูอีกอันนึงนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นกวนอิมนะคะเนี่ย อันนี้เป็นกวนอิม กวน กวนอิมเนี่ยมันเป็นอยู่ในตับของของไซอิ๋วนะคะ ที่ที่เป็นกวนอิมนะ เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ คุณผู้ชม นี่ ก็เขาจะมีความอ่อนหวาน ความจิตใจดี ความมีเมตตานะคะสำสำหรับคนที่ที่จะปลูกบอนสีกวนอิมนะ ก็ต้องรู้ด้วยนะว่าที่มาของเขาเนี่ยคือทำไมเขาถึงชื่อกวนอิมนะคะ คุณผู้ชม นี่เขาก็เป็นอยู่ในตับอ่าตับอ่า ไซอิ๋วนะคะ เป็นพระโพธิสัตว์ ที่ว่าจิตใจดีมีเมตตาช่วยเพื่อนมนุษย์อย่างเงี้ยนะคะ นี่ความอ่อนหวาน ความอ่อนช้อย ความจิตใจดีนะคะ นี่สวยงาม ดูอ่า กวนอิมเนี่ยนะ คือขอบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นสีขาว แล้วใบแล้วใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะเรียวสวยแบบนี้นะ นี่ อันนี้ของหนูเนี่ยมันมันมันน่าจะสวยเกิน อันนี้เขามีตั้งสามต้นนะสามต้นแต่หนูไม่ได้แยกนะ นี่หนูจะเอาไว้เป็นฟอร์มกอค่ะเนี่ย สวยมาก อันนี้เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้จะขายดีมากแล้วราคาจะแรงมาก เมื่อก่อนนี้สูงประมาณสองสองอ่าคืบหนึ่งเนี่ยนะสุขายประมาณสามสี่ร้อยนะคะ เมื่อก่อนนี้ ตอนที่ที่บอนสีดัง ๆ นะขายดีมาก ขายดีมากจริง ๆ นี่ คนไหนมีไว้เนี่ย อ่าน้อยน้อยบ้านนะที่ที่จะมีนะคะ เพราะว่าเป็นบอนที่ อ่า เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ ความสวยงาม แต่ละคนจะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ กวนอิมเนี่ย แต่ละคนนี่จะเลี้ยงไม่เหมือนกัน บางคนก็เลี้ยงไม่ค่อยโต บางคนก็เลี้ยงสวยมากแล้วแต่ค่ะ นี่ สวยเนาะนี่ ไอ้ก้านก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวสีเขียวอ่อนนะคะไม่ใช่สีเขียวแก่ต่างกับสหัสเดชะนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูสหัสเดชะนะคะเป็นสหัสเดชะนะคะ เนี่ยความแตกต่างของเขาอันนี้เป็นสหัสเดชะเนี่ยเห็นไหมสะดือเขาจะแดงนิดเดียวค่ะคุณผู้ชมคะ นี่อันนี้ได้มานานมากแล้วนะคะได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะเนี่ย ความสวยงามของเขาอันนี้สวยมากมันมันมันจะต่างตรงเนี่ยอันนี้เขาก็จะแดงนิดนึงนะคะเนี่ยสหัสเดชะมันจะต่างจากจากกวนอิมนะกวนอิมตรงตรงตะโพกของเขาเนี่ยของเขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแต่ของสหัสเดชะเนี่ยตะโพกของเขาอ่าอ่าจะจะสูงจะสูงกว่าจะใหญ่กว่านะคะและใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมใบของเขาจะเป็นสีเขียวแบบแบบระเรือแบบนี้นะนี่ความสวยงามของเขาและก้านก้านก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวสีเขียวออกเข้มนะคะคุณผู้ชมความแตกต่างของเขาอันนี้เป็น เป็นตับของรามเกียรติ์นะคะคุณผู้ชม สหัสเดชะเนี่ยเป็นตับของรามเกียรติ์เป็นเป็นยักษ์นะคะเป็นยักษ์ที่ว่าสู้กับหนุมานนะคะอันเนี้ย อ่าสื่อบ่งบอกถึงความอดทนเข้มแข็งอดทนนะคะเนี่ยสหัสเดชะเนี่ยความหมายของเขานะคะเขาถึงชื่อว่าสหัสเดชะเป็นเป็นยักษ์อีกอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในในไอ ไอตับรามเกียรติ์นะคะเนี่ยที่ว่าสู้กับหนุมานนะคะที่หนุมานหลอกเอาตะบองเพชรเอาตะบองของเขาไปหักทิ้งนะคะเนี่ย ความอดทนความขยันอดทนเข้มแข็งนะคะเนี่ยอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะเนี่ย อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะความแตกต่างของเขาก็จะสวยประมาณนี้ แต่ว่าแต่ว่าถ้ามองคล้ายๆเขาเขาเขาก็จะเหมือนกันนะแต่มันจะต่างตรงที่ว่าสะดือนี้นะให้จำตรงสะดือนี้แต่ของหนูนะมันสวยจัด ไอ้สีแดงก็เลยเหลือนิดเดียวค่ะคุณผู้ชม เนี่ยสีแดงตรงนี้มันก็จะเหลือนิดเดียวมันสวยจัด <laughs> ใบใหญ่มากดูดิใบใหญ่จริงๆแล้วสูงมากค่ะเนี่ย สูงมากแล้วใบใหญ่มากดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องนะดูดิคนชอบนะคนอ่าเมื่อก่อนนี้ก็เป็นก็เป็นก็เป็นอีกอีกบอนสีเอไอตัวหนึ่งนะที่ว่าขายดีมากเมื่อก่อนเนี้ยนะเมื่อก่อนนี้ประมาณคืบกว่าหนูขายอยู่ที่สามร้อยนะคืบกว่าแล้วมีอยู่สองใบสามใบนะหนูขายอยู่ที่สามร้อยเมื่อก่อนจะขายดีมากขายดีจริงๆค่ะ เนี่ย สหัสเดชะนะคะสวยงามเนาะ ดูดิหนูชอบมากเลย <laughs> สวยงามของเขา งามตามท้องเรื่องนี่อันนี้ก็จะเป็นนางไหมนะคะนี่ นางไหมค่ะอันนี้เอามาจากภาคใต้นะคะ เอามาจากภาคใต้พี่สาวแฟนให้มานะคะเนี่ย นี่ พี่สาวแฟนให้มาเอามาจากภาคใต้ดูสีของเขาก็จะสวยเข้มประมาณนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องดู นี่ หนูพามาดูอันนี้ อันนี้นะ มันสวยมากค่ะดูดู อันนี้มันมันจะอันนี้แดดหน่อยนะนะนี่สวยมากอันนี้เป็นเมืองเพชรบุรีนะคะที่คนคนไหนที่ได้ไปนะเวลาเขาโตเต็มที่เขากัดสีนะเขาจะสวยประมาณนี้เลยดูดิเขาจะออกสีชมพูขาวเขียวนะโอ้ยมันสวยมากดูดูดู นี่อันนี้เมืองเพชรบุรีนะคนคนไหนที่ได้ไปนะคะเนี่ยเวลาเขากัดสีเขาจะสวยประมาณนี้เลย สวยมากๆค่ะเมืองเพชรบุรี ดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องเลยสีหวานแววเลยดูดิเนาะเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมากๆแล้วฟอร์มฟอร์มฟอร์มใหญ่ค่ะเนี่ย ฟอร์มกอเขาใหญ่มาก ดู อันอันอันที่เก็บไว้เนี่ยคือจะเป็นบอนที่แบบสะสมไว้นะคะ เพราะว่าเราต้องสะสมไว้อีกหน่อยนึงพอพอมันมันหมดตลาดแล้วเนี่ยมันจะหายากนะคะราคามันก็จะแรง อันนี้หนูอยากให้คุณผู้ชมดูว่าจริงๆแล้วอะนะ อ่าเขาชื่อเขาชื่อว่า ไอ้มิ่งมงคลนะมิ่งมงคลแต่ แต่ทำไมเขาไม่กัดสีก็ไม่รู้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เขาสวยนะคะคุณผู้ชมดูดิ นี่เขาสวยนะนี่เขามีหลายใบด้วยนี่กำลังแทงหลอดอีกหลอดนึงนะนี่จริงๆเขาสวยนะแต่เขาไม่ยอมกัดสีเป็นเพราะว่าหนูไม่ค่อยให้เขาโดนแดดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เป็นมิ่งมงคลนะคะเดี๋ยวจะเอาเอาเขาไปไปวางตรงใกล้ๆแสงแดดก่อนว่าเขาจะกัดสีไหมเนาะ ดูดิ อันนี้เป็นมิ่งมงคลนี่ดูดิสวยงามตามท้องเรื่องก็จะมีอีกต้นหนึ่งอันนี้ อันนี้เป็นเรืองลาหุนนะอันนี้คือตอนนั้นน่ะได้มาจากภาคใต้ได้มากระถางหนึ่งนะหนูก็มาแยกขายหมดค่ะทีนี้มันก็เหลืออยู่อันเดียวหนูก็เลยเอาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะดูดิสีสันของเขาจะสวยจริงๆเลยดู เรืองลาหุนกับ กับฮกหลงในความแตกต่างของเขาคือคือตรงตรงช่วงใบของเขาถ้าเป็นฮกหลงนะช่วงใบของเขาจะเรียวค่ะท้ายใบของเขาจะเรียวแต่ถ้าเป็นเรืองลาหุนเนี่ยใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นหูตั้งแบบนี้แล้วก็ใบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ สวยงามเนาะแต่แต่จะจะคล้ายกันสีสันก็จะคล้ายๆกันค่ะแตกต่างตรงที่ใบเฉยๆนะคะคุณผู้ชม นี่ความสวยงามของเขาเนาะ อันเนี้ยเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่บอนสีกำลังกำลัง ฮิตเลยนะคะอันนี้เลี้ยงไว้ตอนนั้นเหลือต้นนิดเดียวนะหนูหนูหนูแยกมานะน่าจะนิดเดียวยังไม่ถึงข้อนิ้วชี้เลยนะที่หนูเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนั้นอะ พอมาตอนนี้เนี่ยคืออันนี้แยกแยกเขาออกไปตั้งหลายอันแล้วนะหนอนี่เขาขึ้นอีกอันหนึ่งแล้วค่ะหนอเขา นี่เขาขึ้นอีกอันหนึ่งแล้วแต่ไม่แยกค่ะเอาไว้เอาไว้เป็นฟอร์มใหญ่เนาะ ไม่ได้แยกนี่พามาให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเกาะเกร็ดหรือเมืองเกาะเกร็ดนะคะแต่เขาแต่เขาไม่ป้ายนะคะอันเนี้ย เขาไม่เขาไม่ยอมป้ายค่ะเนี่ยสวยมากดูดิใบใหญ่มากแล้วสีสันนี่สวยจริงๆเลยดู โอ้โห อันนี้ชอบมาก ตอนนั้นราคาสูงมากค่ะ เนี่ยเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดนะ ที่ว่าที่ว่าป้ายอะนะ ราคาจะสูงมาก แต่ถ้าไม่ป้ายนี้ราคาก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แต่ตอนนั้นหนูซื้อมาก็หลักหลักหลายร้อยอยู่นะ ตอนนั้นซื้อมาสามร้อยหรือสี่ร้อยต้นเล็กๆค่ะ คุณผู้ชม แต่ตอนนี้เขาโตแล้วนะ เนี่ยดูดิกำลังจะแทงแทงหลอดมาอีกอันหนึ่งละ ดู สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ นี่ ก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากดูบอนสีสวยๆนะคะ เข้าไปกดติดตามในเพจขยันเที่ยว Channel เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูทุกๆวันนะคะ ว่าวันนี้เรามีบอนสีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ